สวัสดีครับ ผม Ozzy จาก Sevenshop นะครับ ก็คลิปนี้นะครับ คลิปนี้จะเป็นการแนะนำวิธีการReset นะครับไมโครโฟน S31 รุ่น 3 in 1 นะ ในกรณีที่ตัว Receiver กับตัว Transmitter ไม่เชื่อมต่อกันนะครับ รวมถึงมันมีAdditional feature เพิ่มเติมนิดหน่อยนะ เดี๋ยวผมจะมาบอกว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ หลังจากที่ลองใช้มาสักระยะเวลาหนึ่งนะ ก็ในส่วนของคลิปรีวิวโดยละเอียดนะครับ ตัวนี้ผมได้ทำไปแล้วนะครับ ก็ ลองไปย้อนดูกันได้นะ แต่ว่าอันเนี้ยจะมา แนะนำวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นมันนิดๆหน่อยๆนะครับ คลิปนี้คงสั้นๆแหละนะครับ ก็สำหรับท่านที่พบเจอปัญหาสำหรับไมโครโฟนรุ่นนี้รวมถึง ยังไม่ทราบว่ามีวิธีการเพิ่มเติมอะไรอย่างอื่นยังไงนะครับ อย่างการปรับเสียงของทางตัวนี้กับตัวนี้อะไรอย่างนี้นะครับ มันสามารถเร่งเสียงได้นะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มันทำอะไรได้บ้าง ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ ผมจะบอกว่าทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในคู่มือนี่แหละนะครับ มันจะเขียนบอกอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่า หลายๆท่านก็อาจจะไม่ได้อ่านคู่มือก่อนใช้งานนะ ก็อาจจะงงนิดหน่อยนะครับ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมมาถอด จากคู่มือออกมาให้เป็นวิธีการละกันจะได้ดูกันง่ายๆเนาะ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับวิธีการ Reset ก่อนนะครับ โดยปกติไมค์รุ่นนี้ นะครับ พอเราเปิดแล้วนะครับ ไฟมันจะติดนิ่งแบบนี้ ถูกไหมฮะ คือสีเขียวที่ตัวนี้นะครับก็จะนิ่ง สีเขียวที่ตัวนี้ก็จะนิ่งนะครับ อันนี้คือ การเชื่อมต่อสมบูรณ์ ปกติ นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือใช้งานได้เลย นะครับ แต่สำหรับท่านที่พบเจอปัญหาว่าไฟ 2 อันเนี้ยมันกระพริบนะครับ คือมันไม่ยอมเชื่อมต่อกันก็เท่ากับว่า สองตัวนี้มันไม่ทำงานคู่กันไม่รู้จักกันนะครับ มันมีวิธีการทำให้กลับมาเชื่อมต่อกันใหม่ได้นะครับ เป็นวิธีการ Reset ตัวมันเพื่อกลับมา repairing นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้มันหลุดจากกันก่อนนะ เดี๋ยวผมจะทำให้มันไม่เชื่อมต่อกันก่อนนะครับ เปิดเครื่องนะครับ เนี่ยนะครับ มันกระพริบแล้วเห็นไหมฮะ ในกรณีที่เราเปิดมาแล้วมันเป็นแบบนี้ เดี๋ยวนะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้มันกระพริบแล้ว มันไม่เชื่อมต่อกันเห็นไหมครับ เนี่ย สำหรับท่านที่พบเจอปัญหานี้นะครับ เดี๋ยวผมรีไฟดูก่อน คือเปิดเครื่องมาแล้วตัวนี้ ก็ไม่เชื่อมต่อกับ ตัวรับนะครับ ตัวส่งก็ไม่เชื่อมต่อกับตัวรับนะครับ แบบนี้ถ้ามันขึ้นสถานะแบบนี้มันใช้งานไม่ได้นะครับ เพราะว่า ตัวภาคส่งกับภาครับไม่เชื่อมต่อกัน แต่มันไม่ได้เสียนะครับ เรามีวิธีเชื่อมต่อมันเป็นวิธีการ reset pairing มันนั่นแหละนะครับ วิธีการง่ายๆเลยนะครับ ในกรณีที่พบเจอปัญหาแบบนี้นะครับสำหรับตัวรับตัวส่งไม่เชื่อมต่อกันนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ ให้เราทำการปิดมันก่อน นะครับ เราจะ Reset มันทีละตัวนะครับ เพื่อการไม่งง โอเค แบบนี้นะครับ ผมขออนุญาตปิดตัวนี้ก่อนเดี๋ยวก่อนกดปิดก่อน ปิดไปแล้วนะครับ วิธีการ Reset นะครับ ให้เราทำการ Reset มันทีละตัวนะครับ โดยที่เราจะเริ่มจากผมลองแล้วนะ เริ่มจากตัวนี้ก่อนง่ายกว่านะครับ เพราะตัวนี้มันกดเปิดปิดง่ายนะ ก็ให้เริ่มจากตัวภาครับก่อนนะครับ วิธีการคือ ตามคู่มือเขาบอกไว้ว่าอย่างนี้ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ ก็คือให้เรากดเปิดนะครับ กดสวิตช์ให้ไฟมันติด หลังจากนั้นนะครับ ให้กดปุ่ม power เนี่ย3ครั้งติดกันนะครับ ภายใน 10 วินาทีหลังจากเปิดเครื่องนึกออกไหมฮะ คือเราเปิดเครื่องแล้วถ้าเราเลย 10 วินาทีไปเราจะกด Reset ไม่ได้นะครับ ก็คือ เปิดเครื่องขึ้นมาไฟติดแล้วก็ให้กดตรง power เนี่ยนะครับ3ครั้ง 1 2 3 เร็วๆนะครับ ไฟตรงนี้มันก็จะไปเข้าสู่โหมดกระพริบก็คือการ Reset มันนั่นเองนะครับ ตอนนี้มันไม่เชื่อมต่อกัน 2 ตัวนะผมจะทำให้ดูนะครับ วิธีการแรกคือเรากดเปิดให้ไฟมันติดขึ้นมาก่อน หลังจากนั้นผมกด 3 ทีแบบนี้ให้ไฟมันกระพริบรัวๆแบบนี้เห็นไหมครับ อย่างนี้นะ จากนั้นนะครับเราปล่อยไว้ก่อนนะครับ แล้วก็หาเข็มจิ้มซิมมา 1 อันนะครับ อาจจะใช้ไม้จิ้มฟันหรืออะไรแทนก็ได้ หลังจากนั้นให้เราเปิดตัวภาคส่งนะครับ แล้วก็ทำการเห็นนะฮะมันกระพริบไม่ยอมเชื่อมต่อกันเห็นไหมครับ นี่นะ ให้เราทำการจิ้มตำแหน่งที่เขียนว่า reset ซึ่งจะอยู่ด้านล่างมันนะครับ จิ้มติดกัน 2 ครั้งเปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมาก่อนแล้วก็จิ้มอย่างนี้นะครับ ตึกตึกแบบนี้ มันจะกระพริบเร็วๆเห็นไหมครับ แล้วมันก็จะกลับมาเชื่อมต่อกันเอง เห็นไหมฮะไฟนิ่งแล้ว แค่นี้เองนะฮะสำหรับวิธีการrepairing ตัวภาครับกับภาคส่งนะครับสำหรับ Hoco S31 3 in 1 นะครับสำหรับท่านใดที่พบเจอปัญหาไม่เชื่อมต่อก็ยังไม่ต้องตกใจไปนะครับ ใช้วิธีนี้นะครับ Reset แล้วก็กลับมาเชื่อมต่อกันได้เหมือนเดิม นะครับสำหรับการrepairing ตัวมัน ทีนี้มันมีฟังก์ชันเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ ตอนทำคลิปหลักผมไม่ได้แจ้งไว้นะ ขออนุญาตใส่ไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ คือตัวนี้ตัวไมโครโฟนนะครับ มันสามารถปรับ volume ได้นะครับ โดยที่ตัววิธีการปรับ volume ของมันเนี่ย มันจะมีอยู่ 3 ระดับด้วยกันนะครับ ซึ่งก็แน่นอนแหละ เราจะรู้ได้นะครับว่าเสียงมันดังหรือเบาไป มีด้วยกันอยู่ 2-3 วิธีนะครับ ก่อนจะมาถึงวิธีการปรับนะ เดี๋ยวเราอธิบายให้ฟังก่อน คือไมค์เนี่ย ตัวภาคส่งตัวนี้นะครับ มันสามารถเร่งเสียงได้ 3 ระดับก็คือเบากลางแล้วก็ดัง นะครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อ 1 คือเราบันทึกมานะครับ บันทึกแล้วก็ไปดูที่คลิปก่อนนะครับ ซึ่งอย่างนั้นมันอาจจะยุ่งยากนะ โดยที่วิธีการนั้นน่ะ ผมแนะนำว่าควรจะทำทุกคลิปแหละก่อนจะถ่ายจริงนะครับ เราต้องเซตถ่ายอะไรเล็กๆ น้อยๆไว้ก่อนแล้วก็มาลองฟังเสียงดูว่ามันดังพอไหมนะครับ ซึ่งวิธีนี้ก็เป็นวิธีแรก วิธีที่ 2 คือเราจะมอนิเตอร์จาก ตัวนี้นะครับ เวลาเราเสียบเช็คที่ปลายทางนะครับ เราสามารถเร่งเสียงตรงนี้แล้วก็ ฟังจากปลายทางตรงนี้ได้ว่ามันดังพอหรือยัง นะครับ มี 2 วิธีนี้นะสำหรับการเช็คความดังเสียง นะครับในต้นคลิปฉบับ ซึ่งโดยปกติเนี่ยเวลาเราบันทึกเนี่ยส่วนมากแล้วนะครับ ถ้าใช้ประจำบางทีเราก็จะไม่ได้เช็คหรอกแต่ว่า ถ้าเป็นถ่ายนอกสถานที่หรืออะไรเงี้ยเราจะต้องลองถ่ายคลิปสั้นๆมาแล้วเช็คเสียงดูก่อนนะครับกันพลาดนะครับ อันนี้ก็เป็น trick เล็กน้อยนะสำหรับการทำทีนี้มาถึงการปรับเสียงนะครับ ในคู่มือเนี่ยเขาจะแจ้งบอกไว้ตรงนี้นะครับว่าตัว volume บวกกับลบเห็นไหมฮะมันสามารถเร่งเสียงลดเสียงได้นะครับ วิธีการก็คือ ให้กดปุ่ม mute นะครับ2ครั้งติดๆกัน double click ที่ปุ่ม mute นะครับจะเป็นการ เร่งเสียงซึ่งมันจะมี 3 ระดับนะครับเห็นไหมฮะมันจะมี 3 เกียร์เนี่ยนะครับมันจะเวียนไปเรื่อยๆนะครับเบากลางดังแบบนี้นะครับซึ่งหลังจากที่เราปรับเสียงเสร็จเนื่องจากตัวมันเนี่ยไม่ได้บอกความดังของเสียงไว้ที่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นแนะนำว่าเราควรจะฟังเช็คก่อนนะครับแต่ว่ามันสามารถปรับได้วิธีการปรับก็แค่นี้ หลังจากที่มันเชื่อมต่อกันปกติใช้งานได้นะครับให้เราหาปุ่ม mute นะครับซึ่งคือปุ่มนี้นะปุ่มรูปไมค์เนี่ย แล้วก็กดมัน2ครั้งถ้าเรากดครั้งเดียวแบบนี้มันจะเป็นการ mute เสียงเห็นไหมฮะไฟสีฟ้านี่จะติดค้างนะครับ แต่ถ้าเราจะปรับเสียงเพื่อให้มันเวียนนะเบากลางดังนะครับให้เรากด2ครั้งไฟตรงนี้จะกระพริบ1ครั้งนี่นะผมกดให้ดู เห็นไหมมันจะติดขึ้นมาแล้วก็ดับไปนะครับอันนี้คือเป็นการเปลี่ยนระดับเสียง1ครั้งนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็จะไม่รู้ว่ามันอยู่ในระดับเสียงเบากลางหรือดังนะก็ หลังจากที่เราลองปรับแล้วก็ลองเช็คดูนะครับ แบบนี้นะครับกดให้ดู ตึกตึกเห็นไหมครับไฟสีฟ้ามันจะติดมาแวบหนึ่งแล้วก็ดับไปอันนี้จะเป็นการเร่งเสียงไป1ระดับแต่มันจะเป็นระบบเวียนนะคือมันจะไม่ได้สุดที่เบาหรือสุดที่ดังเวียนไปเรื่อยๆเพราะมันมีปุ่มเดียว นะครับก็ลองบันทึกดูหรือว่าท่านใดที่ไม่ได้ใช้ โปรแกรมวิดีโอในการ ไม่ได้ใช้โปรแกรมวิดีโอในการถ่ายนะฮะใช้โปรแกรมเสริมอื่นๆนะครับอย่างผมใช้ Filmic อย่างเงี้ยมันก็จะดูง่ายเพราะว่ามัน มีบาร์เป็น Equalizer ของเสียงบอกนะครับผมก็จะรู้ว่ามันดังหรือเบานะครับแต่สำหรับโปรแกรมวิดีโอติดเครื่องนะฮะมันไม่มีบอกนะครับเราก็ต้องมาฟังเช็คเอาก็ลองเลือกใช้เลือกหากันดูนะครับแต่วิธีการปรับมีอยู่แบบนี้นะครับสำหรับท่านที่ไม่ทราบนะท่านที่ซื้อไปแล้วเอ๊ะทำไมเสียงมันเบาลองปรับดูก่อนนะครับ อย่างนี้นะอีกครั้งนะกด2ครั้งตึกๆแบบนี้ นะครับไฟติด1ครั้งก็เป็นการเร่งเสียงขึ้น1ระดับนะครับ ทีนี้ ตัวนี้ก็สามารถปรับ เสียงได้เหมือนกันนะครับโดยที่ตัวนี้จะเป็นการปรับเสียงของภาคมอนิเตอร์นะครับคือไม่เกี่ยวกับความดังที่เข้าไปที่โทรศัพท์เรานะถ้าเราจะต้องการเร่งเสียงให้ดังเบา เราต้องมาปรับที่ตัวนี้นะครับถ้าการปรับที่ตัวนี้จะเป็นการเร่งเสียงเพื่อเป็นเสียงที่บันทึกเข้าไปจริงๆนะครับจะดังหรือเบาแต่ว่าตรงนี้จะเป็นการปรับเสียงของรูหูฟังรูนี้นะครับเวลาเราแบบใช้มอนิเตอร์เสียงนะครับเราจะได้รู้ว่าเสียงมันดังหรือเบานะครับบางทีอยู่ข้างนอกเราไม่ได้ยินเสียงเราก็อาจจะเร่งนะครับก็วิธีการเขาก็เขียนไว้ตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับแบบเดียวกันคือให้ double click ที่ power button นะครับโดยที่ถ้าเราใส่หูฟังอยู่มันจะมีเสียงบอกนะครับบีบบีบบีบนะครับว่า ความดังอยู่ที่เท่าไหร่โดยที่ถ้ามันดัง1ครั้งก็คือเบาสุดนะครับดัง2ครั้งคือตรงกลางดัง3ครั้งคือ ความดังที่ดังที่สุดนะครับของช่องหูฟังนะซึ่งแน่นอนมันจะรู้ได้ก็คือเราต้องเสียบหูฟังแล้วฟังนะครับวิธีการก็กดแค่นี้ไม่มีอะไรนะครับเพราะว่ามันจะไม่มีไฟสถานะอะไรแสดงขึ้นมาแต่ว่าถ้าเราใส่หูฟังอยู่มันจะมีเสียงบอกเรานะครับ1บีบ2บีบ3บีบประมาณนี้ นะครับ ซึ่งทั้งหมดก็มันอยู่ในคู่มือนะ ถ้าท่านใดที่ไม่เข้าใจก็ ลองอ่านคู่มือดูอีกทีก็ได้นะครับ เขาบอกไว้เป็น step นี้แปลไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการใช้งานเพิ่มเติมที่ผมพบเจอมาสำหรับ ตัว Hoco S31 3in1 นะครับ ซึ่งพอมันสามารถทำอะไรเพิ่มเติมได้หลายอย่างเงี้ย มันก็เลยส่งผลให้ไมโครโฟนตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่น่าใช้มากตัวหนึ่งของยุคนี้เลยนะครับ ผมสามารถพูดได้อย่างนี้เลยในช่วงราคาแบบนี้นะครับ ช่วงราคาแบบพันกว่าบาทเงี้ยนะฮะ ด้วยความที่ มันใช้ได้ทุก อุปกรณ์นะครับ แล้วก็ยังสามารถเสียบไมค์มอนิเตอร์แล้วก็ปรับเสียงได้ทำนู่นทำนี่ได้นะครับ แล้วก็มีขั้นตอนการแก้ปัญหามาในคู่มืออย่างชัดเจนนะครับ ก็ น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกดีๆสำหรับท่านที่หาไมโครโฟนไร้สายอเนกประสงค์ราคาประหยัดนะครับ ก็แนะนำครับสำหรับตัวนี้ ส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ยังไงถ้ามันเป็นประโยชน์นะครับ ไม่ว่าจะซื้อหรือไม่ได้ซื้อกับผมไม่เป็นไรนะ ถ้าทำให้หลาย ๆ ท่านแก้ปัญหาได้ผมก็รู้สึกดีแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามนะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ